โอเค เอาเลยครับ สวัสดีครับนี่ผมชกายนะครับผมนะ แล้วก็อยู่กันในโซเกมอีกครั้งนะครับผมไม่ได้มีเวลาพูดเลยครับตอนนี้โดนแย่งของไปแล้วอ้อยไปที่อื่นก่อนนะครับ มีคนเอาหรือยังวะ ยังไม่มีนะครับ ถือว่าของดีอยู่ โอเคเยี่ยมไปเลย ได้ดาบ เราได้ดาบเหล็กตั้งแต่แรกเลย ก็ถือว่าดีนะ ดาบเหล็กตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนนี้อีก15วิจะได้ไฟกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอก่อน ชึบ รองเท้าเอารองเท้าก็ยังดีนะครับ ตอนนี้เราไม่มีของใส่เลยอีก5วินะครับ อีก5วิ เดี๋ยวขอสักคิวก่อนแล้วกัน นะ PVP ได้แล้ว โอเค โอ้ยผมของน้อยมากอะ่ะ ตายนะครับ1คิว ของผมของน้อยมาก ผมไม่ค่อยมีอะไรเลย นะครับ โอเค ใส่ แล้วก็ใส่ โอเค ถือว่าดี นะครับ ไม่มีอาหารตอนนี้ โอเค ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยว เราขาดชุดเกราะพอดี นะครับ เยี่ยม ปึ๊บ ไป ต่อเลยนะมีคนมาปะวะ ผมเสียวมากเลย เหมือนมีคนตามมาตลอด นะครับ โอเค เก็บอันนี้แล้วก็กางเกงไม่น่าได้ใช้นะครับ ระเบิดได้ใช้นะ ตอนที่แบบเดธแมทหรือว่าตอนอะไรอย่างนี้ได้ใช้นะระเบิดนะ มันน่าจะโยนเล่นได้อะ <laughs> แต่ระหว่างที่เขาโยนเล่นน่ะผมว่าเราไปฆ่าเขาดีกว่านะครับ อย่าโยนเล่นเลย นะ อันตราย ลงหมวกโอเค หมวกเราเป็นหมวกอะไรวะ หมวกเหล็ก โอเค ตาข่าย โอเค โอเค แอปเปิลนะครับผม แอปเปิลมะละกอส้มกล้วย เราไม่มีอาหารเลยปะโท มีนิดเดียว มีก็มีนิดเดียว โอเค อะไรไม่จำเป็นโยนทิ้งก่อนนะจังหวะนี้ โยนก่อน โยนก่อนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าไอ้ไฟนะมันใช้ทำอะไรได้นะครับแต่โยนก่อน โอเค ระเบิด frozen นะครับผม คุกกี้ เยี่ยม ระเบิดมานี่ นะครับ น่าจะอะไรไปเฮ้ย โอ้ย ของดีนะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ เรียก airdrop เยี่ยมไปเลย แล้วก็รองเท้าเราเป็นอะไรวะ รองเท้าเหล็กปะ น่าจะใช่นะ ใช่ไหมเอารองเท้าเหล็กอยู่แล้วนะครับ ไม่เอา ผมเรียกก่อนนะ เดี๋ยวนะ ดูก่อนแถวนี้มีอะไรเปล่า ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรียกตรงนี้เลยแล้วกันโล่งๆ เรียกปะ เรียกไหน เรียกไหม เรียกเลยแล้วกัน ตรงนี้โล่งๆนะ เอาไป เอ้า เรียกไม่ได้เหรอ drop โอ้ เรียกไม่ได้ครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม เอา deathmatch วัดเหลือ3คนแล้ว อ๋อ เหลือ3คน เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้กิน ชิบหายแล้วผมไม่มีอะไรเลย จะให้3คนไปยิงกันยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะ30วินี่ไง deathmatch ไม่ได้แล้วนะครับทำไมมันตายกันเร็วจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวของดี ของดี ของดีมีอะไรบ้าง ดาบ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย นอกจากอันนี้ ชิบหายแล้ว เอากินก่อน อีก5วิ ก็ทันอยู่ โอเคมา โอ้โห แล้วไม่มีคันธนูด้วย เอามาทำไมวะเนี่ย เอาใครก่อนดีวะ เอาใครก่อนดีวะ โอ้ยมิงเหล็กทุกคนเลย มิงเพชรทุกคนเลย ตีกันเองไป ตีกันเองไป ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน ตีกันเองไป ตีกันเองอยู่ตอนนี้ ไปเสือกครับ ไปเสือก ทีนี้เราไปเสือก ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เอาวะล่ะเอาวะล่ะอุ้ยมันเก่งว่ะมันเก่งว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหผมสู้เขาไม่ได้เลยว่ะผมสู้เขาไม่ได้เลยผมสู้เขาไม่ได้เลยผู้ชมโอ้โหเหลือกี่หัวใจ6หัวใจครับห่างมาก เกมนี้ห่างจริงครับผมไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้โหอย่างน้อยก็ได้ที่2นะครับผมแม่โซนิกโหดจริงนะครับคุณอะไรไม่รู้เนี่ยอ่านชื่อไม่ออก แม่พลาดจริงๆนะครับผม โอเคนะครับไปเล่นต่อนะครับเซิร์ฟเกม โซโล่ ทำไมมันแบบมันเร็วจังวะมันเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ นะครับอยู่ดีก็แบบจบไปเลยนะครับผมมัน deathmatch เร็วมากอะคือผมไม่มีอะไรเลยอะเขามีแบบเพชรมีอะไรกันละ นะครับก็ถ้าใครมี trick ที่แบบหาเพชรง่ายๆก็บอกมาด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยจริงๆเมื่อกี้พยายามตีแล้วนะครับได้แค่แบบ6หัวใจซึ่ง6หัวใจนั้นมันน่าจะลดจากการที่เขาตีกันมาก่อนนะครับผมน่าจะตีลดไปแค่2นี่แหละนะครับตีโดนแค่2นะครับ สู้ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้แบบมันจังหวะเราเข้าผิดด้วยแหละถ้าเราเข้าด้านหลังเขาเราน่าจะได้อยู่นะครับเราไปเข้าด้านหน้ามันก็เลยแบบ แพ้นะครับอ่ะตอนนี้คนจะครบไว้เนี่ย9คนละ รอก่อนนะครับโซนิกแล้วเหรอ คนเดิมเลยนี่หว่าชิบหายแล้วเนี่ยคนเนี้ย คนนี้ครับเขาเป็นอะไรเนี่ยเขามียศนำหน้าด้วยเนี่ยยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ย นะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะผมไม่มียศบ้างเหรอนะครับเขาเป็นอะไรวะ อยากเห็นชื่อเขาวะ มีตัวเลยนำหน้าด้วย มันดูรายชื่อไม่ได้เลยครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน back to hub booster boost ไม่มีต้องซื้อนะครับอันนี้คือยูล็อกโอเค โอ้โหชิบหายแล้วหมดเครื่องบินซะด้วยอ่ะลองดู โอเค3 2 1 let's go มันเอาอันเดียวกันนะผมทำไมวะเนี่ยย่ามาดิอย่างรวดเร็วไปเลยก่อนเลยครับจังหวะนี้ไปเอาอันที่ใกล้ที่สุดก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยอันนี้โอ้ยดีเลยดีมากเลยดีมากเลยแม่ โอเค อันนี้หมวกไม่มีดีไม่ดีไม่ดี นะครับอีก10วิตีกันได้นะครับของก็หมวกใส่ก่อน ของก็เดี๋ยวสลับก่อนโอเค5วินะครับมีคนตามปะไม่มีนะโอเคผมตีเลยดีกว่า เหมือนตัวนี้โหยเหล็กเอ้ยเพชรด้วย เพชรด้วยว่ะ เพชรด้วยว่ะใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วนะผมหนีผมขนาดเนี้ยใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วใกล้ตายใกล้ตายนะใกล้ตายนะผมว่านะใกล้ตายนะตายไปดิเฮ้ย มันทำไมหนีเร็วจังวะ ใกล้ตายนะผมว่าใกล้ตายนะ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 โอเคเก็บของก่อนเลยครับอันดับแรกรออะไรล่ะฮะโอเคฮะจังหวะนี้ใส่ไปก่อนเลยนะ โอเคฮะผมนะโอ้โหจะเหลืออะไรล่ะครับ shotgun K kill ไปที่1 kill โอเคอันนี้เกาะว้าวดีมากเลยนะครับของว่าโอ้โหครบเครื่องเรื่อง PVP นะครับคนนี้ มีคนมาแล้วไม่มีนะครับตอนนี้เหลือ6คนนะ <laughs> เร็วอีกแล้วว่ะโอเคเอามาก่อน ได้ใช้อยู่ อันนี้ ไม่มีกางเกงครับ ตอนนี้ไม่มีกางเกงฮะขาดกางเกง เดี๋ยวต้องไปหา จากการคิวนู่นไงฮะโอ้โห full iron ด้วย โอ้ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยผมหนีก่อนผมหนีก่อน ผมเข้าอย่างนี้โซนิกโซนิกไอโซนิกอีกแล้วไอโซนิกอีกแล้วปะโถไอ้โซนิกไอโซนิก ทำไมต้องเป็นมันอีกแล้ววะ ผมตายมัน2 รอบแล้วอะไข่วะเนี่ยดูสิเดี๋ยวมันดูผู้เล่นยังไงวะ teleport นี่ไง ไหนวะอ้าวไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้คนเขาชื่อนี้นะฮะเนี่ย โอ้โหมันจะโหดไปไหนวะ เฮ้ยครั้งที่แล้วมันก็แบบ full iron แล้วก็มีแบบมีเพชรมีอะไรด้วยนะอันนี้เขาตีอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้งงมากเลยว่ะเขาจะ deathmatch แล้วนะครับนะก็ถือว่าโหดนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปแก้แค้นในโซนิกก่อน โอ <laughs> เคครับผมตายมัน2 รอบแล้วเนี่ย เจอกันในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย